ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ เราจะมาหาปริมาตรของรูปทรงตันกันนะคะ เอาเราเริ่มจากตัวอย่างแรกก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่อยู่ในหนังสือนะคะ เราก็อาจจะดูประกอบไปด้วยก็ได้นะสมมุติว่าเขาบอกว่าให้หาปริมาตรของรูปทรงตันนะคะ มันก็คือว่า ตัวเนี้ยมันจะเป็นฟังก์ชันละไม่จะแตกต่างจาก ตัว EP ที่แล้วที่ว่าเราหาพื้นที่นะคะของอาณาบริเวณที่ปิดล้อมเพราะนั้นไอ้ฟังก์ชัน fxy ตัวนี้ก็จะเป็น 1 แต่คราวนี้เนี่ยนะคะเราก็ต้องมาดูว่าโจทย์เขากำหนดว่าพื้นที่ผิวที่เขาจะหาปริมาตรเนี่ยนะคะ z เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ข้อนี้บอกมาว่าพื้นที่ผิวที่เขาจะให้หาเนี่ยนะคะ ก็คือ z เท่ากับ4ลบ x ยกกำลัง2 y 2อันนี้โจทย์จะต้องกำหนดมาให้นะคะนะเสร็จแล้วบอกว่า ปิดล้อมนะคะด้วยระนาบ x บวก y เท่ากับ1นะคะแล้วก็ โดยที่ว่า x บวก y ตัวนี้น้อยกว่าเท่ากับ1นะคะนะ ก็จะมีเงื่อนไขนะคะว่าเอา ที่ระนาบที่ปิดล้อมเนี่ยเอาช่วงที่มัน x บวก y เท่ากับ1แล้วก็นอกจากนี้ก็จะบอกว่าในปิดล้อมในตัว octant ที่1ก็คือใน อัตภาคที่1นะคะเพราะนั้น ความหมายของตัวนี้นะคะก็คือว่าเอาค่าที่แกน x y z ตัวเนี้ยนะคะเป็นบวกมากกว่า0นะคะก็คือว่าเพราะนั้นเราจะมาดูตัว อาณาบริเวณที่เราปิดล้อมตัวโดเมน D ตัวนี้ก่อนนั้นเราจะมาวาดรูปตัวนี้นะคะ นั้นเรามีว่า ระนาบ x บวก y เท่ากับ1ใช่ไหมคะเพราะนั้นตรงนี้เราพิจารณาดูอาณาบริเวณที่ปิดล้อมก็คือบน ระนาบที่ z เป็น0นะคะนั้นเราได้ ว่าเป็น1กับ1คืออันนี้ค่ะแล้วก็ x บวก y น้อยกว่า1ก็คือข้างล่างนะคะข้างล่างตัวนี้นะคะแล้วก็บอกว่า ใน octant ที่1ก็คือค่ามันจะต้องมากกว่า0ดังนั้นอาณาบริเวณก็คือจะเป็นตัวจตุภาคที่1ด้วยตัวนี้เพราะนั้นตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ปิดล้อมนะคะพอเราได้ อาณาบริเวณ S ละตัวนี้นะคะที่เราจะปิดล้อมหรือว่าไอ้ตัวค่าตัว d ของเราตัวนี้นั่นเองนะคะนะเราก็หา R สี่เหลี่ยมนะคะ ผืนผ้านะคะเพื่อที่เราจะได้ดูขอบเขตนะคะเพราะนั้นตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวนี้ของเราก็คือ x จาก0ถึง1แล้วก็ y จาก0ถึง1นะคะนี่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ integrate เทียบกับ x ก่อนหรือเทียบกับ y ก่อนในฟังก์ชันของเราก็คือตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา integrate เทียบกับ สมมติว่า y ก่อนก็คือ fix x ข้างนอกก่อนนะคะ fix x ข้างนอกข้างในก็จะเห็นว่า y วิ่งจาก0นะคะนั้นเราก็จะมาเขียนออกมาว่า ตัว ค่าตัวอาณาบริเวณตัวนี้นะคะ X จาก 0 ถึง 1 ถูกไหมคะ นั้น y ของเราก็วิ่งจาก 0 นะคะ ถึงเส้นตรงเส้นนี้ก็คือ x บวก y เท่ากับ 1 นั้น หรือเขียนได้ว่า y คือ 1 ลบ x นะคะ หรือ x เท่ากับ 1 ลบ y นั่นเอง เพราะฉะนั้นนี้ก็คือ y วิ่งจาก 0 ถึงเส้นนี้ก็คือ 1 ลบ x นะคะ นั้นเราจะได้ว่าตัวปริมาตรของเรานะคะ ก็คือ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ฟังก์ชันของเราตัวนี้ก็คือ 4 ลบ x กำลัง 2 y กำลัง 2นะคะอันนี้เราวิ่ง y ข้างในแต่เรา fix x นะเพราะฉะนั้น x จาก 0 ถึง 1 นะคะ y จาก 0 ถึงตัวนี้ก็คือ 1 ลบ x นะคะ ตัวนี้เราได้มาแล้วนะคะแล้วเราก็ไป integrate ต่อนะคะ ลองไป integrate ต่อออกมานะคะ ซึ่งคำตอบมันจะได้ ออกมาเป็น 11.6 ลูกบาศก์หน่วยนะคะ หรือว่าหน่วยกำลัง 3 ตัวนี้ก็คือลูกบาศก์หน่วยนั่นเองนะคะ ถ้าเขาไม่มีหน่วยแล้วก็เป็นลูกบาศก์หน่วยนะคะนะ ทีนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำอีกแบบหนึ่งได้นะคะ คือเรา ลองดูว่ามันจะได้คำตอบเท่ากันไหม คือเรา fix y ข้างนอกก่อนก็คือ y ตัวนี้นะคะ แล้วก็ข้างในเราก็วิ่ง x ไป เพราะฉะนั้น y ของเราเนี่ยก็คงจะวิ่งจาก 0 ถึง 1 นะคะ ส่วน x ของเราเนี่ยก็วิ่งจากเส้นตัวนี้นะคะ ก็คืออันนี้เป็นแกน y ถูกไหมก็คือ จาก 0 ถึงเส้นตรงก็คือ 1 ลบ y นะคะ x 1ลบ y ตัวนี้ก็เหมือนกัน เพราะนั้นมันจะต้องได้ค่าออกมาเท่ากันนะคะ คือ ฟังก์ชันที่เราจะ integrate ก็คือยังเป็นตัวเดิม แต่ตรงนี้เราเปลี่ยนลำดับขอบเขต integrate ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น y ของเราจาก 0 ถึง 1 x ของเราจาก 0 ถึง 1 ลบ y มันควรจะได้คำตอบออกมาเท่ากันเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่เท่ากันแสดงว่ามีจุดไหนที่เราหาผิดแล้ว เราลองไปหาคำตอบดูนะคะ ว่ามันได้เท่ากันหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาดูมายกตัวอย่างนะคะ ใน หนังสือดูนะคะ อันนี้เขาบอกว่านะคะ เราจะหาระนาบเรามาดูข้อนี้นะคะ ก็คือหาตัวพื้นที่อยู่ดีนะคะนะ คือ เดี๋ยวข้อ 5.1 นะคะ ในแบบฝึกหัด 6.2 นะคะ บอกว่า ให้หาปริมาตรนะคะ แล้วก็ระนาบที่ปิดล้อมก็คือ x บวก 2y บวก 3z เท่ากับ 6 มีแค่นี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ระนาบพิกัดฉากทั้ง 3 เลย เพราะนั้นระนาบตัวพิกัดฉากก็คือว่า x เป็น 0 y เป็น 0 แล้วก็ z เป็น 0 นะคะนะโอเค นั้นเราจากตัวนี้เพราะนั้นเราจะต้องมาหาค่าเอาบน ที่ z เป็น 0 ตัวนี้เราย้ายค่านิดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นที่เราจะ integrate ก็คือ z เท่ากับใช่ไหมคะนี่ก็จะเป็น 6 ลบ x ลบ 2y ส่วน 3 นะคะนะ นะคะอันนี้ก็คือจะเป็น ตัว ระนาบนะคะที่เราจะมา integrate ตัวนี้นะคะ z ก็คือว่าหาที่ว่าตัวเขามีบนพื้นผิวหรือว่า z อะไรที่ตัวนี้ที่จะ integrate นะคะแล้วก็ตัวที่พื้นที่ที่เราจะปิดล้อมเพราะนั้นเรามาพิจารณาดูตัวนี้ในกรณีที่ บน ระนาบ xy นะคะบนระนาบ xy ก็คือ ที่ z เป็น0นะคะเพราะนั้นถ้าเกิด z เป็น0ตัวนี้เราได้เส้นตรงก็คือ x บวก 2y เท่ากับ6อ่ะโอเคค่ะเพราะนั้นเรามาหาจุดตัดนะ ถ้า x เป็น0ถูกไหมคะ y ก็เป็น3นะหรือว่าถ้าเกิดว่า y เป็น0 x เป็น6โอเคเราก็จะมีจุดตัด6ใช่ไหมคะ นะกับ ตรงนี้นะคะ โอเค นะคะนั่นตรงนี้ก็จะเป็น6นี้ก็ประมาณนะคะ นั่นตรงนี้ก็จะเป็นเส้นตรง x บวก 2y เท่ากับ6นะ หรือว่า x เท่ากับ6ลบ 2y หรือว่า y เท่ากับ เศษ1ส่วน2ใช่ไหม6ลบ x หรือคือ3ลบ x ส่วน2โอเคเพราะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอาณาบริเวณนะคะ ก็ต่อไปก็วาดรูปนะคะ ตัว สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะที่คุมนี้เราจะได้รู้ว่าเราจะ fix จากด้านไหนเพราะฉะนั้น x จาก0ถึง6นะคะแล้วก็ y จาก0ถึง3นะคะ อ่ะนี่เราก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ integrate ด้านไหนสมมติถ้าเราจะ integrate เอาด้านนี้ทีหลังใช่ไหมคะ0ถึง6นะเราก็จะ fix ข้างในตัว โดเมนที่เราจะ integrate ตัวนี้นะคะนั้นเราจะได้ว่าตัวปริมาตรของเราตัวนี้นะคะ กับฟังก์ชัน z ตัวนี้ของเรานะคะ นั้นฟังก์ชันก็คือตัวนี้ก็คือเศษ1ส่วน3ถูกไหม6ลบ x ลบ 2y นะคะ นี่เรา integrate ตัวนี้อ๋อเดี๋ยวครูต้องเขียน d ตัวนี้ออกมาก่อนนะ d เท่ากับ นะคะ จะได้ เพราะฉะนั้นจุดที่เราจะ integrate นะคะ สมมติถ้าเรา fix x x จาก0ถึง6ใช่ไหมคะ y ก็คือจากเส้นนี้ก็คือ0นะคะ ถึงเส้นตรงเส้นนี้ก็คือตัวนี้ก็เป็นเท่าไหร่ y เท่ากับ3ตัวนี้นะคะลบ x ส่วน2โอเคนะคะงั้นตรงนี้เราก็จะ integrate นะคะว่า x อยู่ข้างนอกก็คือ0ถึง6นะคะ ข้างใน y ก็คือจาก0ถึง3ลบ x ยกกำลัง2อ่ะ เราลองมา integrate ข้อนี้ดูนะคะ เรา integrate 1ส่วน3มันเป็น ค่าคงที่นะคะ เราก็อาจจะดึงออกไปไว้ข้างนอกเลยก็ได้นะคะนะ แล้วก็ข้างในเราก็ integrate นะคะ เทียบกับ y ถูกไหมตัวนี้ก็จะเป็น 6y นะคะลบ xy ลบด้วย y ยกกำลังสองนะคะ อันนี้ y จาก0ถึง y เท่ากับ3ลบ x ส่วน2นะคะงั้นตรงนี้เขียนไว้หน่อย เวลาเราแทนค่าเราจะได้ไม่งงว่า integrate เทียบกับอะไรนะคะ นะ เพราะฉะนั้นเราก็ integrate เสร็จเราก็แทนค่าลงไปนะคะแทน x แทน y จาก3ลบ x ใช่ไหมคะ ส่วน2แล้วก็ ลบ0นะคะนั่นมันจะลบ0ไป นี่ก็จะเป็นลบด้วย โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป integrate เทียบกับ x นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็จะ จัดรูปก่อนนะคะนะตัวนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่18ลบ 3x ใช่ไหมคะ นี่ก็จะเป็นลบ 3x บวกด้วย x ยกกำลัง2ส่วน2นะคะตัวนี้ก็กระจายออกมาก็จะเป็นกำลัง2สมบูรณ์ก็จะเป็นเท่าไหร่คะอ่ะ9ลบด้วย 3x ถูกไหม แล้วก็บวกด้วย x ยกกำลัง2ส่วน4ใช่ไหมคะนะคะ แล้วก็ นี่ก็ integrate dx นะคะโอเคเพราะนั้นเราก็ลองดูว่า อันไหนมันตัดกันได้บ้างเพราะนั้นตัวนี้มันจะเป็น ลบ 3x ตัวนี้ก็จะเป็นลบลบ 3x ก็กลายเป็นบวก 3x เนาะตัวนี้ตัดกันไปนะคะนะ อ่ะโอเคเราก็ อันนี้ก็จะเป็น18ลบ9ก็เหลือ9ถูกไหมนะคะนะนี่ก็ตัวนี้ก็จะเหลือลบ 3x นะคะอันนี้ก็จะเป็น บวก x กำลัง2ใช่ไหมแล้วก็ลบ x ยกกำลัง2ส่วน4ก็เหลือเป็นบวก x ยกกำลัง2ส่วน4นะคะ dx โอเคตรงนี้เราก็จะ integrate ได้ออกมาแล้วนะคะนะ เดี๋ยวนะเราเอา1ส่วน3คูณเข้าไปก็ได้เนาะเดี๋ยวนะ มันจะได้ตัวเลขน้อยๆลงตัวนี้ก็จะเป็น3ลบ x บวกด้วย x กำลัง2ส่วน12ตัวนี้ว่า เราก็ integrate ตัวนี้ออกมาแล้วนะคะดังนั้นจะเห็นว่า สิ่งความยากคือการใส่ขอบเขต integrate เพราะฉะนั้นฟังก์ชันที่ integrate มันจะแค่เป็นตัว พหุนามไม่ยากนอกจากบางข้อเนี่ยนะคะถ้ามันเป็นพวก square root อะไรเนี่ยอาจจะต้องไปใช้เทคนิคก็คือพวกตรีโกณนะคะ คิดว่าน่าจะไม่ควรจะยากขนาดนั้นเพราะว่าเราจะดูเรื่องของการใส่ขอบเขต integrate ทีนี้บางข้อเนี่ยนะคะในโจทย์เขาอาจจะบอกว่าแค่ใส่ขอบเขตให้ดูไม่ต้องหา ค่า integrate ออกมาก็ได้เราลองไปดูโจทย์นะในตัวนี้เรา integrate ออกมาก่อนนะคะก็เป็น 3x ใช่ไหม integrate 3ด้วย 3x integrate x ได้ x กำลัง2ส่วน2นะคะตัวนี้ก็จะเป็น x ยกกำลัง3นะคะส่วน3นะแล้วก็แทนค่า x ไปจาก0ถึง6นะคะอ่ะลองแทนค่ามาตรงนี้เป็นเท่าไหร่3คูณ6ถูกไหมนี้ก็ลบด้วยเศษ1ส่วน2 6กำลัง2นะคะ36แล้วก็บวกด้วย1ส่วน36นะคะแล้วก็คูณกับ6กำลัง3นะเดี๋ยวมันจะตัดกันไปนะคะเดี๋ยวตัดกันก่อนนะคะนี่ก็จะเป็นเท่าไหร่อันนี้ก็ตัดกันใช่ไหม36 6 6ไอ้นี่มันตัดกันได้เพราะนั้นคำตอบก็คือ6นะคะ นะอันนี้ก็ตอบ 6 เป็นปริมาตรถูกไหมคะเราก็ตอบเป็นลูกบาศก์หน่วยนะคะนะประมาณนี้นะคะนะประมาณนี้นะคะนะ ความยากเนี่ยนะคะ อยู่ที่ เราจะตีความโจทย์ว่ายังไงนะคะจะวาดรูปนะคะหรือว่าเราจะดูตัวพื้นที่ที่เราจะ integrate เนี่ยนะคะเพราะนั้น บทที่ 5 ของเราหรือว่าบทที่ 6 ในหนังสือเนี่ยจะจบถึงตรงนี้นะคะจะจบถึงหัวข้อ 6.2 นะคะคือเชิงขั้วเราไม่เอาเพราะนั้นเราก็จะจบที่แบบฝึกหัดที่ 6.2 ตรงนี้นะคะนะ ก็จะเห็นว่ามันมีตัวอย่างที่น่าสนใจในหนังสืออันนี้หนึ่งเพราะเวลายังเหลืออยู่อีก2นาทีเราลองดูนะคะนะ อีกอันนึงตัวอย่างที่น่าสนใจคืออันนี้ค่ะ เขาบอกว่านะคะเดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างนะคะ ก็หายังคงหาปริมาตรอยู่นะคะนะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในหนังสือนะคะแล้วก็บอกว่าอยู่เหนือ นะคะก็คือบอกว่า ปริมาตรอันนี้ค่ะอยู่เหนือระนาบ x y นะคะนะ แล้วก็ ปิดล้อมด้วยพื้นที่ผิวตัวนี้ก็คือ x กำลัง2บวก y กำลัง2เท่ากับ4นะคะและระนาบ y บวก z เท่ากับ4นั่นเราดูนิดนึงแล้วกันเอาจับเอาตรงระนาบที่มันปิดนะคะนั่นลักษณะของตัวเนี้ยมันจะเป็น ตัววงกลมถูกไหมที่รัศมีเนี่ยเป็น2นะคะนะ แล้วถ้าเรามองเป็น สามมิติตัวเนี้ยนะคะต้องวาดรูปออกมามันก็จะเป็น ลักษณะที่ว่า แล้วก็เป็นระนาบ y บวก z เท่ากับ4เดี๋ยวนะตัวนี้ต้องเขียนตัวนี้นิดนึง y อันนี้เป็น z ถูกไหม z y เท่ากับ4ก็คือตัวนี้นะคะเป็นระนาบตัวนี้นะคะนะ แล้วก็อาจจะไม่ถึงตัวนี้ใช่ไหมคะก็ตัวนี้ก็จะเป็นวงกลมก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะนะ มันก็จะต้องเป็นระนาบนะคะนะ มองให้เป็นสามมิตินะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะคงเป็น ทรงกลมเพราะนั้นมันจะเฉียงเฉียงอย่างนี้นะคะนะ เป็นตัวเนี้ยนะคะเป็นปริมาตรของ ไอ้ทรงกระบอกแต่ว่าหน้าตัดมันจะเป็นเฉียงเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นตัว ตรงเนี้ยนะคะเป็นระนาบตัวนี้ที่ปิดก็คือ y บวก z เท่ากับ4เพราะนั้นมันก็คือเหมือนว่า integrate ตัวพื้นผิวตัวเนี้ยนะคะ เพราะนั้นเราจะเขียนออกมานะเราก็จะได้ว่า ตัวเนี้ยนะคะ z ก็คือฟังก์ชันที่เราจะไป integrate ตัวนี้ก็คือเท่าไหร่นะคะ4ลบ y นะคะนะ4ลบ y แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวพื้นผิวนะคะ พื้นผิวที่เราจะ ไปตัว integrate ตัวนี้ก็คือ x บวก y กำลัง2ลบ4นะคะนะ ซึ่ง เดี๋ยวเรามาดูนะว่ามันก็เราจะ ตัวเนี้ยที่เราจะ integrate มันก็ขึ้นอยู่กับว่ามานั้นก่อนอื่นเราวาดสี่เหลี่ยม ค่ะ ผืนผ้านะคะงั้นอันนี้จะเห็นว่าตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้าของเราเนี่ยนะคะ x ก็จากลบ2ถึง2ใช่ไหมคะ y ก็จากลบ2ถึง2นั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ fix ด้านไหนละนะคะ ถ้าเรา fix ด้าน เดี๋ยวลองดูนะเอา integrate ง่ายๆ ตรงนี้มัน4ลบ y ใช่ไหมเพราะนั้นเราควรจะ ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราเอา y ไว้ข้างนอกแล้วกันนะคะเราจะ integrate นะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัว d ของเรานะคะนะ เอา y fix y ข้างนอกวิ่งก่อนนะคะ y ของเราก็จะวิ่งจากลบ2ถึง2ถูกไหมคะนะคะนะตรงนี้ก็แบบ y ของเราวิ่งจากลบ2ถึง2นะคะนะแล้วก็ x เพราะนั้น x ของเรามันจะวิ่งข้างในนะคะ x ของเรามันจะวิ่งตัวข้างในตัวนี้นะคะก็คือว่าจาก ครึ่งวงกลม ข้างบนเพราะนั้นเดี๋ยวตรงนี้ต้องมาเขียนนะคะว่า x เพราะนั้น x กำลังสองก็คือ4ลบ y กำลังสองโอเคเพราะนั้นครึ่งบนตัวนี้มันจะเป็นว่า x เท่ากับ square root 4ลบ y กำลังสองนะคะแล้วก็ครึ่งล่างก็คือจะเป็น x เท่ากับลบ square root 4ลบ y กำลังสองก็คือแก้สมการออกมานะคะงั้นตรงนี้จะเห็นว่า x เราเนี่ยนะคะวิ่งจาก นะคะ x ของเราเนี่ยนะคะมันก็คือตรงนี้จะวิ่งจาก ลบ นะ เขียน ลบ4ไม่ใช่ลบ square root 4ลบ y กำลังสองนะคะ ถึง square root 4ลบ y กำลังสองตัวนี้งั้นถ้าเกิดเรามาใส่ขอบเขตของ integrate ปริมาตรของเราตัวนี้นะคะ y ของเราจากลบ2ถึง2นะคะแล้วก็ ฟังก์ชันที่เราจะ integrate ก็คือ4ลบ y ใช่ไหมคะ แล้วก็ x ของเราก็จะวิ่งจากลบ4ลบ y กำลังสองนะคะถึง square root 4ลบ y กำลังสองตัวนี้เหมือนกันนั้นในทำนองเดียวกัน หรือนะคะถ้าเรา fix x เนี่ยนะคะ ข้างนอกก่อนนั้น x ก็จากลบ2ถึง2เหมือนกันใช่ไหมคะ y ตัวนี้ y มันก็จะเป็นฝั่งนี้นะคะ วิ่งจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้นั้นไอตัววงกลม y ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะก็คือว่า y กำลังสองเท่ากับ4ลบ x กำลังสองถูกไหมนั้นไอ้ข้างนี้นะคะก็จะเป็นว่า y เท่ากับลบ square root 4ลบ x กำลังสองอีกข้างหนึ่งก็คือเหมือนกัน y เท่ากับ square root 4ลบ x กำลัง2นะตรงนี้ก็จะเป็นลบ square root นะคะ4ลบ x กำลัง2ถึง square root 4งั้นเวลาจะ integrate ตัวนี้อาจจะยากกว่าหรือเปล่า ใช่ไหมเทียบกับ y มันเป็น y ก็ไม่แน่นะ เพราะว่าเป็น y กำลัง2มันก็อาจจะตัดกันอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน เราลองดูนะ ข้อนี้มันจะได้ ค่าออกมานะคะ เป็นมันจะติด ต้องไปใช้ตรีโกณต่อเนี่ยนะคะ ประมาณได้ออกมาเป็น 16 พายลูกบาศก์หน่วยนะคะนะโอเค เราลองไปทำแล้วกันว่าวิธีไหนเนี่ยนะคะ มันจะคือสุดท้ายข้อนี้จะยากตรงที่ว่าการ integrate จะไปใช้ไอ้เรื่องของเทคนิคตรีโกณเนี่ยที่มันติดไอ้ตรง square root นึกออกไหมเวลาเราได้ออกมาเนี่ยนะคะ ที่เราจะต้องไป integrate ไอ้ตัว square root เนี่ยนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเราไป integrate ตรงนี้ นั้นตัวนี้ต้องไปเช็คใช้เทคนิคตรีโกณใช่ไหมคะจะ integrate ตัวนี้ก็คือให้ y เท่ากับ2 sin เซตานะคะไปเปลี่ยนตรงนี้ แล้วก็ dy ก็คือ2 cos เซตา d เซตานะคะ เพราะฉะนั้น square root 4ลบ y กำลัง2ตัวนี้มันก็คือเท่าไหร่คะ4ลบ4 sin กำลัง2ถูกไหมก็เอาค่าบวกก็คือ2 cos เซตานะคะนะเนี่ยประมาณเนี้ยนะคะ แล้วมันถ้าเกิดว่ามันไปติดไอตัว cos กำลัง2เซตาก็ต้องไปใช้เทคนิคอีกนะคะนะ ก็คือถ้ามันไปติดตรง integrate ตัวเนี้ย cos กำลัง2เซตาเราก็ต้องแปลงตัวนี้ให้เป็นเท่าไหร่คะ1บวกด้วย cos 2เซตาส่วน2จำได้ไหมนะคะถ้าเป็นไซน์กำลัง2เซตามันก็คือ1ลบด้วย cos 2เซตาส่วน2อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะไปใช้เทคนิคซึ่งยุ่งยากที่ก็ไม่ต้องกลัวว่า ตอนสอบเนี่ยอาจจะแค่ให้ใส่ขอบเขต integrate ไม่ยุ่งยากเป็นจนกระทั่งใช้ไปพวกเทคนิคพวกนี้ แต่นี่บางตัวอย่างหรือบางแบบฝึกหัดเนี่ยมันจะต้องมีไปใช้ถึงขนาดนี้นะคะอ่ะโอเค เราก็จะจบ EP ของ บทที่ 5 เรื่องของ integral ของฟังก์ชัน2ตัวแปรหรือว่าบทที่ 6 ในหนังสือไว้เท่านี้นะคะ ใน EP ถัดไปก็จะเป็นบทถัดไปก็คือบทที่ 6 นะคะ บทสุดท้ายก็คือในเรื่องของนะคะ differential equation นะคะ หรือว่าสมการเชิงอนุพันธ์นะคะ ซึ่งก็จะเป็นบทที่ 7 ในหนังสือ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ